ตำนานคาถาพระอรหันต์ สวดเป็นประจำ ทำมาหากินคล่อง มีทรัพย์ ปราศจากโรค มีอายุยืนไม่แก่ง่าย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านเจ้าคุณพระโสพลธรรมเมธี ท่านให้สวดคาถาพระอรหันต์ ซึ่งคาถานี้มีที่มาคือ ท่านเจ้าคุณพระเมธีวรญาณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชโอรส ท่านได้มาจากพระธุดงค์ในประเทศพม่า ท่านเล่าว่า อาตมาได้พระคาถานี้มาจากประเทศพม่า เมื่อคราวไปอยู่ที่นั่น ระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยหก เห็นว่าพระคาถานี้มีประวัติดี และตัวพระคาถาก็มีความหมายดี รู้คำแปลแล้วสวดอยู่เสมอ ก็เป็นการเจริญกรรมฐานไปในตัวด้วย จึงได้นำมาเผยแพร่ให้ญาติโยมหลายท่านนำไปใช้ ก็บอกว่าได้ผลดี หากท่านมีศรัทธาก็จงท่องบนภาวนาสวดคาถานี้เป็นประจำเถิด ตำนานคาถาพระอรหันต์นั้นมีที่มาดังนี้ ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระท่านเข้าไปธุดงค์ในรัฐกะเหรี่ยง ท่านได้ไปปรากฏอยู่ที่ชายป่าไม่ไกลจากหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง รุ่งเช้าได้มีอุบาสิกาคนหนึ่งจากหมู่บ้านนั้นได้มาถวายอาหารบิณฑบาต ท่านได้พักอยู่ที่นั่นสองสามวัน วันที่ท่านจะเดินทางต่อ หลังจากได้รับอาหารบิณฑบาตจากโยมอุบาสิกาคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ท่านจึงได้กล่าวปฏิสันธาน พูดคุยกับอุบาสิกานั้น ถามถึงว่า อยู่สุขสบายดีหรือ อายุเท่าไหร่ แล้วทำมาหากินอะไรเป็นต้น อุบาสิกาคนนั้นก็ตอบว่า อยู่สบายดีเจ้าค่ะ ที่หมู่บ้านนี้ก็อยู่กันอย่างสงบ ตามประสาบ้านนอก ช่วยเหลือเจือจานกันตามฐานะ ส่วนอายุนั้นดิฉันไม่ได้นับมานานแล้วเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่แล้ว คำพูดของอุบาสิกา ซึ่งดูแล้วอายุประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเท่านั้น กลับบอกว่าอายุเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ทำให้พระท่านสนใจ จึงถามว่า คุณโยมมีของดีอะไรหรือ จึงมีอายุยืน เจ้าค่ะ อุบาสิกาเรียนถวาย ดิฉันเองก็อยากถวายท่าน เพื่อท่านจะได้ไปบอกคนอื่นๆ เป็นธรรมทาน หากเขามีศรัทธานำไปปฏิบัติ ก็อาจได้ผลอย่างที่ดิฉันได้รับอยู่ก็ได้ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อตอนที่ดิฉันเป็นสาว ในวันที่แต่งงาน ได้นิมนต์พระมาในงานพิธี พระองค์ที่เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งชาวบ้านส่วนมาก เลื่อมใสศรัทธา ท่านว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านได้เมตตาให้พระคาถาไว้สวดมนต์ภาวนา จึงขอเรียกพระคาถานี้ว่า พระคาถาพระอรหันต์ โดยให้สวดจำนวนจบเท่าอายุทุกวัน ดิฉันมีความเลื่อมใส จึงได้ท่องบนภาวนาทุกๆวัน ถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ ก็สวดอยู่เสมอเป็นประจำไม่ขาด อานิสงส์ที่ได้ก็เท่าที่ท่านเห็นนี่แหละเจ้าค่ะ ดิฉันมีสุขภาพดี อายุมากแล้วก็ยังแข็งแรง สามีของดิฉันเขาไม่ค่อยเชื่อ สวดบ้างไม่สวดบ้าง ตอนนี้เสียชีวิตนานแล้ว ตอนที่เสียชีวิตอายุร้อยปีเศษ แล้วคุณโยมทำมาหากินอะไรเล่า ขายข้าวสารเจ้าค่ะ อุบาสิกาตอบ ที่บ้านขายข้าวสาร โอ่งข้าวสารของดิฉัน พอตักขายแล้ว มันก็จะกลับเต็มขึ้นมาอีกทุกครั้ง ดิฉันก็ได้อาศัยรายได้จากการขายข้าวสารนี่แหละเจ้าค่ะ กินบ้างใช้บ้าง ทำบุญบ้าง นี่ก็เป็นอานิสงส์จากการที่ดิฉัน ได้สวดมนต์ภาวนาพระคาถาพระอรหันต์นี้เป็นประจำ จึงขอถวายพระคาถานี้แด่พระพุทธเจ้า เพื่อที่จะนำไปบอกกล่าวแก่ผู้ที่สนใจ มีศรัทธาในการจะสวดมนต์ภาวนาต่อไป พระธุดงค์ท่านฟังแล้วก็สรุปความได้ว่า สตรีผู้นี้จะต้องอายุเกินร้อย แต่วัยงามจึงดูเหมือนอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ท่านเลยขอคาถาพระอรหันต์มาฝากญาติโยม คาถานี้จำง่ายๆ มีสามตอนดังนี้ หนึ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิ นามะรูปัง อนิจจังทุกขังอนัตตา ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง นามรูป ใจกาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ธัมมังสรณังคัจฉามิ นามะรูปัง อนิจจังทุกขังอนัตตา ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง นามรูป ใจ-กาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน สังฆัง สรณัง คัจฉามิ นามะรูปัง อนิจจังทุกขังอนัตตา ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นามรูป ใจ-กาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน สอง พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นามะรูปัง อนิจจังทุกขังอนัตตา นามรูป ใจ-กายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน สาม อนันตังพระวังพุทธัง พระพุทธเจ้ามีพระกำลังหาที่สุดมิได้ อนันตังโคจรังธัมมัง พระธรรมคำสอนเป็นอารมณ์หาที่สุดมิได้ อนันตังอริยังสังฆัง พระสงฆ์สาวกมีจำนวนหาที่สุดมิได้ อนันตังโพธิมุตตมัง พระโพธิญาณอันสูงสุดก็หาที่สุดมิได้ ภาวนาสวดมนต์ประจำวัน สามบท ห้าจบ เจ็ดจบ ภาวนาประจำจะดีมาก จะทำให้ทำมาหากินคล่อง มีทรัพย์ ปราศจากโรค มีอายุยืน ไม่แก่ง่าย มีสุขภาพแข็งแรง ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ได้นำมาเล่าให้กับผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ